ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QQ Story นะครับ แล้ววันนี้จะเป็น vlog ที่เราจะไปเอา ใบ อะไรวะ ใบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับ โอ้เกือบนึกไม่ออกนะครับ ผม 4 ปีนะ ผมยังไม่ได้ไปเอานะครับ ก็จะเราไปเอาวันนี้กันนะครับ วันนี้ผมไปสอบสัมภาษณ์นะ โอเค แล้วก็จะมา รีวิวนะครับ ให้ผมว่าน่าจะต้องเป็นน้องๆของเรา หรือว่าพี่ๆนะครับ ที่ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะไป มาตรฐาน ระดับหนึ่งนะครับ คือเรียนจบมาใครเรียนไฟฟ้ามาก็จะเจอใช่ไหมโอเคนะครับผมจะไปสอบสัมภาษณ์ให้นะแล้วก็จะมารีวิวให้ฟัง ตอนนี้ก็ออกเดินทางก่อนนะครับ เราก็แวะมารอเพื่อนร่วมทางเรานะครับ คือน้องชายของเราที่ไปสอบด้วยกันนะอันนี้คนชวนสอบนะนะครับ เดี๋ยวผมออกเดินทางถึงที่แล้วก็แวะติวสักนิดหน่อย แล้วก็ จะ มาบอกนะครับ ว่าเขาสัมภาษณ์อะไรบ้างนะครับ <laughs> Let's go let's go อีกยาวไกลนะอีก 30กว่าโลนะ ออกจากบ้านไปไกลมาก ฟู่ ที่เราเดินทางมาถึงแล้วนะ ตอนนี้ก็ ประมาณ 7:54นะครับ ก็รอสัมภาษณ์ไป ผมเดินทางจากบ้านไกลมากอ่ะ ผมออกบ้าน 6:55ผมถึงนี่ ชั่วโมงหนึ่งครับผมขี่มาจากบ้านโคตรไกลอ่ะ รถก็ติด โอเคครับ เดี๋ยวเราก็รอสัมภาษณ์ กันตอนประมาณเขานัด 8:30นะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ครับสวัสดีครับนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะนี่ห้องนอนแบบชายฉกรรจ์อย่างเราเนาะอาจจะรกๆหน่อยนะครับนี่ผมจะปิดเลขบัตรประชาชนไว้ดูกันชัดๆอีกรอบนะครับ นี่บัตรผมไม่รู้ว่ากล้องมันโฟกัสหรือเปล่าอ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมจะบอกว่ามันจะถามอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นคำถามที่เราสามารถไปถ่ายที่มันสอบสัมภาษณ์ได้นะโอเคผมจะขึ้นไว้สักตรงนี้แล้วกันเนาะแต่ผมก็จะเปิด iPad แล้วก็อ่าน ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าผมไปเจอคำถามอะไรมาบ้างโอเคนะครับ อย่างแรกเขาก็จะถามมาหน้าที่ของ Circuit Breaker นะครับว่า Circuit Breaker Field นะครับข้อหนึ่งเขาถามว่าเอ๊ะมันทำหน้าที่อะไร ทำงานยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตอบตามที่ผมตอบนะผมตอบว่า อะไรนะตัดกระแสเกิน ลัดวงจร อะไรทำนองนี้นะครับ ผมตอบประมาณนี้ แต่ถ้าคุณมีคำตอบที่ดีกว่านี้คุณก็ตอบนะ แต่ว่าผมเนี่ยความรู้มันหง่อมไปแล้วครับ เพราะว่า ผ่านมา 4 ปีนะครับ ใบอันนี้ผมเพิ่งไปต่อนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำงานด้านไฟฟ้ามาแบบว่าจนลืมอะคืนครูไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็เขาจะถามต่อนะครับว่าเป็นมาตรฐานสายไฟนะครับว่ามีอะไรบ้างมาตรฐานปัจจุบันนะครับ แบบว่า น้ำตาลดำเทา ฝั่งลายใช่ไหมครับ แล้วก็มีนิวตันเนาะน้ำเงิน ฟ้าสีฟ้าสีฟ้านิวตันสีฟ้านะครับ แล้วก็เขียวแถบเหลืองเป็นสาย โอเคครับ สายไฟผ่านไปก็จะเป็น ด้านเครื่องมือวัดนะครับ เครื่องมือวัดว่าใช้อะไรบ้างนะครับมัลติมิเตอร์ครับ กิ๊บแอมเนาะเราใช้สองตัวนะครับ ที่เขามีให้ตรงนั้นนะเราก็แค่อะไรนะ เราแค่บอกเขานะครับ ว่ามันทำอะไรบ้างเขาจะถามว่าเอ้ยแรงดันเนี่ยวัดยังไงนะครับ ก็วัดโวลต์ของเรานะครับมัลติมิเตอร์จิ้มยังไงนะครับ ตรงไหนตรงแล้วก็ ถามเรื่องอะไรนะวัดตัวต้านทานนะครับโอห์มเนาะว่าเฮ้ยวัดยังไงยังไงยังไง วัดตัวอะไรบ้างหน้าที่วัดตัวต้านทานแล้ววัดสายขาดไหมหรือตรวจสวิตช์หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตามนั้นไปนะครับ ตามที่ทุกคนทำความเข้าใจแล้วก็ มี กิ๊บแอมนะครับ วัดอะไรได้บ้างนะเขาจะถามว่าใช้ยังไง เราก็แค่เอาไปคีบสายลายใช่ไหมครับเขาจะถามว่าคีบสายลายใช่ไหมคีบ neutral ใช่ไหมคีบลายกับ neutral พร้อมกันได้ใช่ไหมสายลายก็ได้ แต่ถ้า neutral นี้ได้เหมือนกันวะได้นะครับ neutral ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เขาจะถามว่ามันขึ้นฝั่งไหนก็ไม่ขึ้นฝั่งไหนเฮ้ยผมไม่แน่ใจนะว่า neutral มันขึ้นหรือเปล่าแต่จำไม่ได้นะครับ แต่เขาจะถามประมาณนี้แหละนี่เป็นแนวทางเนาะ <coughs> มีอะไรเนี่ยเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าโอเคนะครับ แล้วก็ไปต่อเลยนะ เป็นมาตรฐานหลักดินนะครับ เขาจะถามว่าหลักดินเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ มันก็จะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 16มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า 1.6 เซนแล้วก็แบงค์แดงติดเขี้ยวเนี่ยโอเคนะครับ16มิลลิเมตรนะครับ 1.6 เซนนะครับ ความยาวนะครับ 2.4 เมตรนะครับ ถ้าจะให้ตอกให้ลึก ตอกลึกเท่าไหร่มันต้องประมาณ 1.6 โอเค แล้วก็เขาจะถามว่าจะใช้สายเบอร์อะไรเกี่ยวกับสายดินนะครับ มันก็ความรู้พื้นฐานนะครับเบอร์ 10นะสายเบอร์ 10นะ แล้วก็จากสายดินก็ เป็นตู้ คอน sumer นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เหมือนกันนะครับ ตู้คอน sumer ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตู้คอน sumer ก็แค่เขาจะถามว่า main เนี่ยต่อมายังไงบ้างนะครับ เราก็ควรระวังที่แบบว่าเผื่อเราจะลืมนะแบบตื่นเต้นนะครับ เพราะว่า <coughs> ผมก็เผลอตอบผิดไปเหมือนกันนะก็ตื่นเต้นนะครับคนแรก ก็แค่เขาจะถามว่า main จาก การไฟฟ้านะครับ มาเข้าตู้เราเนี่ย ตู้คอน sumer เราเนี่ยเข้ายังไงบ้างนะครับไอ้ neutral main หลักนะ main หลักก็เข้าบาเกานะครับ แล้วค่อยโยงตัวลายก็เข้าเบรกเกอร์โดยตรงเนาะอันนี้ทุกคนน่าจะอ่านวงจรอ่อนแล้วน่าจะเรียนกันมาแบบตึงกันทุกคนแล้วนะครับ ของง่ายๆ ต่อไปก็ เป็น ขั้นตอนในการทำงานนะครับคำนวณเราไว้หลังสุดนะมันมีคำนวณด้วยเอาขั้นตอนในการทำงานก่อนครับ ขั้นตอนในการทำงานก็ ทุกคนก็จะแบบว่าอะไรนะเขาเหมือนทำว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าเนี่ยเราจะให้ทำยังไงแจกแจงงานยังไง มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็ตรวจสอบอุปกรณ์ หาเครื่องมืออะไรพวกนั้นนะครับ ก็แจกแจงงานไปนะครับ อะไรก็ตอบกันออกเป็นแนวทางนี้นะแล้วก็สุดท้ายนะครับเขาจะให้ถามว่าคำนวณนะครับ แบบว่าสมมุติมีโหลด เท่าไหร่ดี3,500 วัตต์นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นคุณจะติดตั้งยังไงเนี่ยเขาจะถามมา แล้วเขาจะมีเลือกการติด2แบบนะครับ เดินท่อร้อยสายกับติดกิ๊บเนาะเขาจะถามมามีโจทย์ตารางเทียบมานะครับ คุณก็แค่เอาหารนะครับเนาะ ใช่ไหมผมว่าทุกคนก็ทำเป็นนะ อย่างตั้ง iPad ไว้ 3,500 นะใช่ไหมครับ 3,500 วัตต์หารนะครับใช้ 230 นะครับ230ก็คือแรงดัน วัตต์หารแรงดันนะครับก็ได้เป็นกระแสนะครับ แอมป์แล้วก็เราต้องไปหาเบรกเกอร์นะใช่ไหมคูณ 1.25 เราก็ได้ 19 แอมป์นะครับนี่คือเบรกเกอร์นะครับสายไฟก็หาขนาดตามเบรกเกอร์ได้เลยครับแต่ว่า มันก็ต้องบวกเพิ่มนะครับตามมาตรฐานครับนะฮะ ความจริงนี่เราใช้สายประมาณเบอร์ เท่าไหร่วะเนี่ย 2.5 ป่ะวะดูตารางก่อนนะครับเดี๋ยวมันไม่ชัวร์19 แอมป์นี่มันเป็น 2.5 นะ19 แอมป์นี่มันเป็น 2.5 แต่ว่า นะครับ เราควรใช้ เบอร์ 4 ขึ้นไปนะครับใช้เบอร์ 4 นะครับตามมาตรฐานการไฟฟ้านะที่เขาบอกมานะครับแล้วก็ไม่มีอะไรนะน่าจะประมาณนี้นะคำนวณอันนี้ได้เป็นอย่างสุดท้ายนะครับมันจะมีแบบว่า อันนี้เป็นเดินท่อร้อยสายเนาะตัวนี้ แล้วก็มีตีกิฟนะครับก็ให้เลือกกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมคำนวณครับเราอย่าพลาดเพราะว่ามันเป็นอันที่ง่ายมันตอบโจทย์แบบตรงๆเป๊ะๆคำนวณนะถามเป็นตัวเลขนะง่าย นะครับโอเคนะครับมันก็จะถามประมาณนี้แล้วคุณก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมแนะนำนะครับไปคนแรกนะครับจะได้กลับไวๆ <laughs> ผมไปคนแรกน้องผมไปคนที่สองแล้วก็กลับเลยครับ จะไม่ได้ไม่ต้องรอนานนะยิ่งเอาคิวช้านะคุณขี้อายนะ โคตรนาน มันจะสอบทีละประมาณสัก15 คนนี้อย่าเอาคิวสุดท้ายแล้วกันกลับบ้านช้า <laughs> โอเคนะครับชอบกดไลค์กด sub นะครับให้ช่อง QQ Story นะครับคลิปนี้อาจจะลงวันเสาร์นะครับเพราะว่าเพิ่งตัดเสร็จวันนี้นะมันจะใช้เวลาร่วมกันประมาณ3อาทิตย์นะครับอาทิตย์แรกไปสมัครอาทิตย์ที่2ไปสอบอาทิตย์ที่3ไปเอาใบนะครับแล้วแต่ทุกท่านนะครับแล้วเราจะถามว่าเอ๊ะเราจะรู้ผลประกาศตรงไหนนะครับมันจะมี เขาเรียกว่าเพจของมันนะครับให้ทุกคนก็ไปติดตามนะครับมันจะอยู่ที่หน้างานนั่นแหละนะครับไปสแกนแล้วก็ติดตามเพจเขาไว้แล้วเขาจะสักผ่านสักวันหนึ่งนะครับเขาก็ประกาศละ โอเคครับเรื่องราวของ vlog นี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ